เมนูวันนี้ค่ะ พี่น้องมื้อนี้จะนำเสนออูหน่อไม้ส้มค่ะ พี่น้องเคยกินเคยเฮ็ดบ่คะสภามาอูหน่อไม้ส้มใส่หมูติดมันหรือหมูสามชั้นค่ะ พี่น้องใส่ผักอีตูผักชีลาวหอมๆหวนๆค่ะมาค่ะ มาเบิ่งวิธีทำของหนูว่าสิเฮ็ดจั่งใดกันจ้า สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สภามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เป็นเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องหนูก็บ่ฮู้ว่าพี่น้องเคยกินเคยเฮ็ดบ่แต่ว่าหนูเคยกินแล้วแซ่บค่ะ จะมาบอกต่อนะคะ พี่น้องก็คือ อูหน่อไม้ส้มใส่หมูสามชั้นหรือหมูติดมันก็ได้ค่ะหมูหมูจังใดก็ได้ค่ะ แต่ว่าขอให้มีส่วนมันนำเนาะค่ะพี่น้องมันจะแซ่บนะคะ ส่วนผสมของหนูก็จะมีพริกแกงที่หนูโขลกไว้ก็จะมีตะไคร้เนาะค่ะขาดบ่ได้ค่ะ พี่น้องตะไคร้หอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกแห้ง แต่ว่าหนูสิบ่เน้นกระเทียมเนาะค่ะพี่น้องสิเน้นหอมแดงกับตะไคร้พริกแห้งเนาะค่ะ อันนี้หน่อไม้ส้มค่ะหนูต้มออกแล้วน้ำหนึ่งค่ะ พี่น้องเพื่อจะบ่ให้มันเปรี้ยวเกินไปเนาะค่ะ อันนี้คือหมูสามชั้นหมูติดมันหมูอิหยังก็ได้ค่ะขอให้มีเนื้อมันลงมาค่ะ พี่น้องแต่ของหนูก็จะมีปนเปกันไปสิเนาะค่ะ แล้วก็จะมีผักชีลาวผักอีตูแล้วก็พริกโดดค่ะ พี่น้องแค่นี้ละค่ะ ส่วนผสมของหนูค่ะ เป็นการอูหน่อไม้ง่ายๆบ้านๆสไตล์หนูค่ะ พี่น้องเอาละค่ะ ก่อนจะลงมือทำก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะทั้งแฟนเพจแล้วก็ YouTube นะคะ มาเลยค่ะ มาเฮ็ดกันเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่น้องค่ะ ก่อนอื่น เอาพริกขี้หนูโขลกไว้เลยนะคะ ลงไปผัดก่อนค่ะพี่น้อง สังเกตเบิ่งว่าทุกคลิปที่เป็นอาหารอีสานหนูสิเฮ็ดจั่งซี้เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้เครื่องแกงหอมค่ะ พอผัดเครื่องแกงเริ่มมีกลิ่นหอมค่ะ เติมน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องทุกวิธีนะคะพี่น้องทุกครั้งที่หนูเฮ็ดแกงเกี่ยวกับอาหารอีสานหนูสิเฮ็ดจั่งซี้ตลอดขออนุญาตขยับกล่องค่ะ เพื่อให้เครื่องแกงเครื่องเทศมันหอมนะคะ พอเริ่มมีกลิ่นหอมค่ะพี่น้องใส่หมูลงไปเลย หนูขอบอกว่าเมนูนี้นะคะ พี่น้องความแซ่บอยู่ที่หมูค่ะ หมูนี่ตก <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องกินแบบพริกตีขึ้นจมูกหนู หมูนี่ต้องเป็นหมูติดมันนะคะ พี่น้องเพราะว่าถ้ากินกับหน่อไม้ส้มมันสิแซ่บมันสิตัดกันความมันกับความเปรี้ยวแซ่บอีหลีค่ะ พอลวดหมูเริ่มสุกค่ะพี่น้องใส่น้ำลงไปหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ดอง ขออนุญาตใส่มือเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะพอคลุกคลิกค่ะ เอาล่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูจะปล่อยให้มันเดือดสุกจะข้าวหนึ่งเดี๋ยวคอยมาเบิ่งต่อจ้า หนูอยากให้พี่น้องได้กินน้ำหนูด้วยค่ะพี่น้องหอมห้วนหวนขึ้นมาค่ะเมนูนี้เนาะค่ะพี่น้องถ้าสิกินให้แซ่บอีหลีต้องกินกับข้าวเหนียวค่ะกินหน่อไม้ตอนหนึ่งหมูติดมันสิ่งหนึ่ง กับข้าวเหนียวห่อนๆยัดเข้าไปค่ะพี่น้องแซ่บค่ะ เอาละจ้ะเดี๋ยวหนูจะเริ่มปรุงค่ะ หนูก็จะใส่น้ำปลาร้า คือว่าค่ะอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้าค่ะแต่ผู้ใดบ่มักบ่ชอบบ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้องใส่อย่างอื่นลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส แล้วก็ชูรสหน่อยนึงค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายเนี่ยเอามาตัดเพื่อบ่ให้หน่อไม้ส้มเฮานี่เปรี้ยวเกินไปเนาะค่ะ นี่ค่ะตัดส่ำนี้พอดีค่ะพี่น้องมันจะบ่ได้เฮ็ดให้หวานเลี่ยนเป็นอาหารไทยค่ะกำลังพอดีกินนะคะ แล้วก็น้ำปลานิดนึง แล้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกโดดเพิ่มความเผ็ดร้อนแรงค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อู้ไปเรื่อยๆค่ะอู้ไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำสิแห้งค่ะพี่น้องเพราะว่าเมนูนี้สิบ่ให้มีน้ำหลายค่ะจะบ่ให้มีน้ำแบบจังซี่เลยค่ะพี่น้องค่ะมันแห้งๆคลุกคลิกค่ะพี่น้องเราค่อยใส่ผักอีตูกับผักชีลาวลงไปค่ะ แล้วก็ผู้ใดมักความเข้มกว่านี้นะคะพี่น้องก็เติมไปได้อีกตามใจปากเจ้าของนะคะแต่ว่าอันนี้หนูเฮ็ดวิธีให้เบิ่งว่าวิธีการอูหน่อไม้ของหนูจะเป็นจังซี่ค่ะเป็นอูหน่อไม้ดองนะคะพี่น้องแซ่บคือกันค่ะเดี๋ยวหนูต้มไปเรื่อยๆก่อนค่ะให้มันสุกคักๆก่อนเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกรอบนึงค่ะ พอเริ่มสุกดีแล้วค่ะพี่น้องเราก็จะมาชิมรสหน่อยนึงค่ะ อืมโอเค แซ่บค่ะพี่น้อง แต่ค่อนข้างสิเผ็ดนะคะเพราะว่า หน่อไม้เดิมมันกับเผ็ดอยู่แล้วนะคะพี่น้องแล้วพวกเราก็มาใส่บกพริกแห้งแล้วก็พริกโดดเข้าไปอีกค่ะมันก็เลยเพิ่มความเผ็ดไปอีกค่ะ เอาละค่ะพี่น้องปิดท้ายค่ะทีนี้ เราจะปิดท้ายด้วย ใบแมงลักค่ะ แล้วก็ผักอีชีลาวค่ะ นะคะหอมหอมพี่น้องหรือว่าบ้านพี่น้องบางคนอาจจะเอิ้นครัวก็ได้นะคะพี่น้องแต่หนูบ้านหนูเอิ้นอูนะคะหนูก็เลยเอิ้นอูหน่อไม้ส้มนะคะพี่น้องหรือผู้ใดจะเอิ้นว่าครัวหน่อไม้ส้มก็ได้ค่ะ เอาละค่ะพี่น้องแค่นี้ก็เป็นอันเซตอูหน่อไม้ส้มของหนูเดี๋ยวหนูจะมาเทใส่จานให้เบิ่งจ้า แล้วละจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะอูหน่อไม้ส้มใส่หมูสามชั้นหรือหมูติดมันค่ะพี่น้องใส่ผักอีตูผักชีลาวหอมหวนหวนค่ะกำลังหอนๆนี่ค่ะพี่น้องควนหวนๆเลยค่ะกินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ดีค่ะพี่น้องแต่อยากให้แซ่บอีหลีนะคะแนะนำว่าให้กินกับข้าวเหนียวค่ะหน่อไม้กับหมูกลับไปใส่ผักพริกร้อนเข้าไปอีกสุดยอดค่ะเป็นคำเขาที่แซ่บสุดๆสำหรับหนูนะคะพี่น้องนี่ค่ะวิธีการทำก็คือเฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้องง่ายๆบ้านๆค่ะสไตล์หนูคือเก่าการเฮ็ดกับข้าวของหนูค่ะพี่น้องสามารถเฮ็ดตามได้เลยค่ะบ่มีอิหยังซับซ้อนยุ่งยากนะคะพี่น้อง ทุกเมนูที่เฮ็ดลงไปค่ะสามารถการันตีได้ว่ากินได้ทุกคลิปค่ะเพราะว่าพวกหนูเฮ็ดกินเองเจ้าของนี่ค่ะแซ่บค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มื้อนี้เป็นแนะนำการเป็นอูนะคะพี่น้องแต่ว่าบางคนพี่น้องบ้านอื่นหรือว่าคนละบ้านก็จะเอิ้นว่าขัวหน่อไม้ส้มใส่หมูเนาะค่ะก็แล้วแต่สิเอิ้นเนาะค่ะพี่น้องแต่พวกหนูก็เอิ้นอูเนาะค่ะนี่ค่ะใส่หมูสามชั้นหมูติดมันใส่ผักอีตูหอมๆค่ะความเปรี้ยวของหน่อไม้ส้มสตัดด้วยความมันของหมูความมันของหมูก็สตัดด้วยความเปรี้ยวของหน่อไม้ส้มค่ะพี่น้องนี่ค่ะเป็นเมนูง่ายๆบ้านๆสไตล์หนูคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอค่ะ พี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเขามาบอกน่วงหัวมวลเขามากินข้าวห่วมผ้าในกันเนาะค่ะ วันนี้พามากินอูหน่อไม้ส้มใส่หมูค่ะ พี่น้องหอนๆใหม่ๆมากค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ